น้ำใจหญิงขี้เหร่ ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่เงียบสงบกลางหุบเขา ล้อมรอบด้วยทุ่งนาและป่าละเมาะ มีหญิงสาวนางหนึ่งชื่อว่ามิ่ง ผู้ซึ่งชาวบ้านมักเอ่ยถึงว่าเป็นแม่หญิงขี้เหร่ที่สุดในตำบล มิ่งเป็นคนตัวเล็กผิวคล้ำจากการทำไร่ทุกวัน หน้าไม่เรียวเหมือนคนอื่น ปากหนา จมูกใหญ่ ฟันห่าง บางคนก็แอบหัวเราะเวลาเธอเดินผ่าน ทำไมเอ็งถึงมีหน้าตาอัปลักษณ์อย่างนี้ล่ะมิ่ง ข้าละสังเวชใจจริงๆ <laughs> ถึงแม้ว่าหญิงสาวจะถูกล้อเลียนอย่างไร มิ่งกลับไม่เคยแสดงความน้อยใจ ไม่เคยกล่าวว่าผู้ใดเลย เธอมักจะช่วยผู้เฒ่าผู้แก่ตักน้ำใส่บาตรหาฟืน ยิ้มแย้มกับทุกคน ไม่เป็นไรหรอกจ้ะลุง ถ้าใบหน้าที่ขี้เหร่ของฉันจะทำให้ลุงหัวเราะได้ ฉันก็ยินดี เด็กๆนั้นรักมิ่งมาก เพราะเธอชอบเล่านิทานตอนหัวค่ำ ชอบห่อขนมใบตองให้เด็กๆทุกคนในงานบุญ บางคนอาจหัวเราะเยาะรูปร่างหน้าตาของเธอ แต่คนที่มิ่งรู้จักจริงๆ ต่างยกย่องว่ามิ่งน่ะหน้าไม่สวย แต่ใจคือเพชรแท้ ในวันหนึ่งยายแรม หญิงชราที่รักมิ่งเหมือนหลานแท้ๆ กำลังหาบน้ำลำบากมากในตอนบ่าย มิ่งรีบวิ่งไปช่วยถือถังทั้งสองข้าง เดินเหงื่อท่วมตัว เอ็งนี่มันขยันขันแข็งจริงๆเลยนะมิ่ง ถึงแม้คนเขาจะต่อว่าว่าหน้าตาของเอ็งมันไม่ดี แต่ใจของเอ็งนี่ละใสกว่าลำธารบ้านของเราอีกนะ ตัวมิ่งเองก็ได้แต่ยิ้มไม่พูดอะไร แต่สายตาเปล่งประกายความสุขที่ได้ช่วยเหลือ แม้คนทั้งหมู่บ้านจะมองว่าเธอขี้เหร่ แต่สำหรับยายแรม เด็กน้อย และผู้คนที่ได้รับน้ำใจจากเธอ มิ่งคือดอกไม้กลางดินแห้งที่บานด้วยความจริงใจและงดงามมาก วันเวลาผ่านไป มิ่งยังคงใช้ชีวิตอยู่ในหมู่บ้านด้วยความเรียบง่าย สายลมต้นหนาวพัดแผ่วผ่านปลายนา ฟางข้าวที่เพิ่งเกี่ยวเสร็จ ยังวางกองพะเนินอยู่ มิ่งเดินหอบฟืนพรุงพรังกลับจากป่าละเมาะ พอถึงหัวคันนาใหญ่ เธอก็เห็นรถม้าคันหนึ่ง จอดนิ่งอยู่ตรงพงหญ้า มีชายหนุ่มในเสื้อแขนยาวสีซีดยืนเกาหัวอยู่ข้างล้อ ล้อเกวียนหักจนเอ็นไปข้างหนึ่ง ดูเหมือนเขาไม่รู้จะทำอย่างไรต่อไป เออ ขอโทษนะแม่สาวน้อย พอจะรู้บ้างหรือไม่ว่าแถวนี้มีช่างซ่อมล้อเกวียนหรือเปล่า มิ่งรีบวางฟืนลงกับพื้น เช็ดเหงื่อบนหน้าผากแล้วตอบด้วยน้ำเสียงเรียบง่าย โอ๊ยพ่อคุณ แถวนี้จะไปหาช่างที่ไหนล่ะ ล้อหักแค่นี้ เดี๋ยวฉันซ่อมให้เอง ชายหนุ่มทำหน้าแปลกใจ ไม่คิดว่าสาวบ้านๆตัวเล็กๆ จะซ่อมล้อเกวียนได้ จริงเหรอ นี่เธอซ่อมเป็นอย่างนั้นเหรอ อย่ามาดูถูกฉันนะ ฉันน่ะเคยลากล้อเกวียนเหมือนกัน อย่ามาพูดมากอยู่เลย รีบมาช่วยกันจับล้อดีกว่า เดี๋ยวข้าน่ะจะเปลี่ยนให้ หญิงสาวไม่รีรอ คว้าก้อนหินกับไม้ลิ่ม แล้วเริ่มยกเพลาขึ้นจัดล้อ มือทั้งสองข้างคล่องแคล่ว จนชายหนุ่มได้แต่มอง ผู้หญิงอะไร ท่าทางหน้าตาขี้เหร่ แต่ขยันจังแฮะ ในเวลาเพียงไม่นาน ล้อเกวียนของชายหนุ่มก็ถูกตั้งกลับเข้าเป็นที่เรียบร้อย เอาล่ะ ลองเข็นเบาๆดูสิ ถ้ามันยังแอน ฉันจะเอาผ้ารัดให้อีกที ชายหนุ่มเข็นดูเบาๆ แล้วหันมายิ้มกว้าง โอ้โห เยี่ยมไปเลย ขอบคุณมากเลยนะ ไม่คิดว่าจะโชคดีมาเจอกับเธอแบบนี้ มิ่งส่งยิ้มบางๆก่อนที่จะพูดว่า ไม่เป็นไรหรอก อยู่บ้านนอกมันก็ต้องพึ่งพากัน ช่วยกันแบบนี้อยู่แล้ว เราชื่ออัดนะ เป็นครูใหม่จะมาอยู่ที่โรงเรียนที่นี่ล่ะ แล้วเธอชื่ออะไรล่ะ ฉันน่ะชื่อมิ่ง บ้านอยู่ท้ายหมู่บ้านโน่นล่ะ ถ้าครูมีอะไรจะให้ช่วยก็มาบอกได้เลย ชายหนุ่มพยักหน้าให้กับหญิงสาว รอยยิ้มของเขาดูอบอุ่น ต่างจากหนุ่มทั่วไป เมื่อขอบอกขอบใจกันได้สักพัก ชายหนุ่มก็จากไปพร้อมกับเกวียนของเขา มิ่งมองตามด้วยใบหน้าฉาบยิ้ม ก่อนจะหันไปหอบฟืนขึ้นบ่าเหมือนเดิม ครูคนใหม่ชื่ออัดอย่างนั้นเหรอ หน้าตาก็ดี แถมน้ำเสียงของเขาเนี่ยก็ยังอบอุ่นอย่างกับแดดยามเช้าเลย หญิงสาวหัวเราะกับตัวเองเบาๆแล้วเดินต่อไป อย่างไม่รู้เลยว่าการพบกันครั้งนี้จะเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล แดดของเช้าวันใหม่ส่องลงมาต้องลานดินหน้าโรงเรียนไม้เล็กๆหลังเก่าๆที่ตั้งอยู่ปลายหมู่บ้าน เสียงนกกระจิบกระจอกเจี๊ยวจ้าวเคล้ากับเสียงหัวเราะของเด็กๆที่วิ่งไล่จับกันอย่างสนุกสนาน มิ่งเดินผ่านมาถือตะกร้าใบตองใส่ข้าวต้มมัดกับกล้วยตากจะนำไปถวายพระ แต่สายตาก็เหลือบไปเห็นชายคนหนึ่งยืนอยู่หน้าเสาธง อ้าว นั่นครูอัดนี่นา อัดกำลังสอนเด็กๆเล่นเกมการละเล่นพื้นบ้านอย่างตั้งอกตั้งใจ ดูท่าทางเด็กๆจะมีความสุขกันมาก เด็กๆหัวเราะลั่น บ้างก็กลิ้งกับดิน บ้างก็ตบมือกันอย่างสนุกสนาน มิ่งยืนดูเงียบๆ หัวใจก็พลันอบอุ่นอย่างประหลาด พอหมดชั่วโมงการเรียนการสอน อาก็เดินออกมานั่งพักที่ม้านั่งใต้ต้นมะขาม บังเอิญมิ่งเดินผ่านมาก็เลยหยุดทัก อ้าวครูสอนเสร็จแล้วเหรอจ๊ะ คงเหนื่อยน่าดูละสิ เอ๊ะ เธอนั่นเอง คนที่ช่วยเหลือฉันเมื่อวาน ก็เหนื่อยนิดหน่อยอะนะ เด็กๆที่นี่ซนดีจริง แต่ก็สดใสดีเนอะ นี่ถ้าครูอยู่หลายเดือนนะ เดี๋ยวก็ชิน เด็กพวกนี้วิ่งทั้งวัน แต่ใจเขาก็ดีนะ ไม่ดื้อหรอก หญิงสาวหยิบข้าวต้มมัดหนึ่งห่อให้กับครูอาจลองได้ชิมดู ลองกินดูสิครู ข้าวต้มมัดฉันห่อเอง ข้าวใหม่ กล้วยนวลจากสวนบ้านฉันเองแหละ ขอบคุณมากนะมิ่ง ดูน่ากินมากเลย ชายหนุ่มแกะใบตองออกอย่างระมัดระวัง แล้วกัดคำหนึ่ง ดวงตาเป็นประกายขึ้นทันที อือหือ อร่อยจัง หอมกล้วยหวานพอดี ข้าวก็นุ่ม ดีจังเลยนะ หืม ถ้าชอบก็บอกได้นะ วันหลังจะห่อมาเผื่อให้อีก ทั้งสองคนนั่งคุยกันใต้ร่มต้นมะขามอย่างเป็นกันเอง เสียงหัวเราะเบาๆ สลับกับเสียงใบไม้ไหว มิ่งไม่รู้ตัวเลยว่าแววตาของครูหนุ่มเวลามองเธอนั้น ค่อยๆเปลี่ยนไปจากวันแรก ไม่ใช่เพราะข้าวต้มมัด ไม่ใช่เพราะคำพูดชัดถ้อยชัดคำ แต่เป็นเพราะความจริงใจที่เปล่งออกมาจากหญิงบ้านนา คนที่ไม่มีอะไรโดดเด่นเลย นอกจากใจที่ขาวใสสะอาด บ่ายวันหนึ่ง อากาศร้อนอบอ้าว ลมพัดกลิ่นฟางใหม่ช่วยมากกับเสียงจักจั่นร้องระงม มิ่งกำลังยืนอยู่หลังบ้าน ตักมะพร้าวขูดใส่กระทะทองเหลืองใบเก่าที่ได้จากยาย ทำขนมกะละแมกลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วลานดิน เธอคนเดียวตำเอง กวนเอง จนเหนื่อยเหงื่อชุ่มตัว กะละแมมันเหนียวก็เหมือนใจคนละมั้ง กว่าจะทำให้หวานได้มันต้องใช้ความอดทน พอตกเย็น เธอก็เอากะละแมห่อใบตองไปวางขายที่ร้านเล็กๆหน้าบ้าน พร้อมห่อนึ่งใส่ตะกร้าไปให้ครูอาจ ในเวลาเดียวกันนั้นเอง แววตา หญิงสาวสวยที่สุดในหมู่บ้าน ผู้เป็นหลานกำนันทอง ก็เดินอวดโฉมเข้ามาที่โรงเรียน อุ๊ยตาย นี่ครูคนใหม่อย่างนั้นเหรอ หล่อจริง สมแล้ว แล้วก็เหมาะมากๆที่จะเป็นแฟนของเรา แววตาไม่รอช้า รีบเดินเข้าไปแนะนำตัวเองกับครูอาจ โดยที่ชายหนุ่มก็ยังคงงงๆอยู่ในคราแรก แต่พอเขาตั้งสติได้ ก็รีบยกมือไหว้ด้วยท่าทางเกรงใจ คุณแววตาเป็นหลานของกำนันทองอย่างนั้นหรือครับ แล้วมาที่โรงเรียนมีธุระอะไรหรือเปล่า ไม่มีอะไรหรอกค่ะ แค่เอาข้าวเหนียวหมูทอดมาให้ครูชิม ลองชิมดูสิคะ ฉันน่ะทำเองกับมือเลยนะ บอกได้เลยว่าอร่อยอร่อย กินคำเดียวแล้วก็จะติดใจ แววตาพยายามโอ้อวด ว่าหมูทอดนี้แสนอร่อย และเป็นฝีมือของเธอเอง แต่ความจริงแล้ว เป็นฝีมือของคนในเรือน ด้วยตัวเธอเองทำกับข้าวกับปลาไม่เป็นเลยสักอย่าง แววตาวางห่อหมูทอดใส่มือครูอัดอย่างจงใจ โชว์เครื่องทองที่ข้อมือ แล้วส่งยิ้มหวานอย่างไม่ปิดบังความในใจ ครูอักยิ้มรับ แต่ไม่ได้พูดอะไร ก่อนที่แววตาจะชวนคุยต่อ เสียงฝีเท้าเบาๆก็ดังมาจากทางหลังโรงเรียน เออ ครูอัก ฉันเอากะละแมมาฝากค่ะ ทำเองนะ ห่อมะพร้าวสดๆเลย แววตาหันมามองมิ่งด้วยสายตาดูถูก จากหัวจรดเท้า โอ๊ยขนมบ้านๆใครจะกล้ากินล่ะเดี๋ยวก็ท้องเสียหรอก และดูแกสิสารรูปแบบนี้ขนมเนี่ยก็คงจะสกปรกน่าดู ไม่สกปรกหรอกจ้าถึงแม้ว่าฉันจะตัวดำแต่อาหารทุกอย่างฉันทำด้วยความสะอาดสะอ้านนะ ครูอาจรับห่อใบตองจากมือของมิ่งมาถือไว้อย่างทนุถนอมราวกับของมีค่า ขอบคุณมากนะมิ่งผมชอบขนมบ้านๆแบบนี้แหละหอมมะพร้าวเหนียวๆนี่ของโปรดเลย สายตาของเขายิ้มจริงใจให้มิ่งโดยไม่ได้ชายตามองแววตาเลยหญิงสาวรู้สึกหน้าชาเหมือนโดนตบมาที่ใบหน้าฉาดใหญ่ มิ่งเห็นท่าไม่ดีจึงยกมือไหว้แล้วเดินกลับออกไปเงียบๆโดยไม่รู้เลยว่าครูอักยังมองตามเธอไปจนลับตา ขณะที่แววตายืนอยู่ตรงนั้นหัวใจของเธอเริ่มเต้นแรงไม่ใช่เพราะรักแต่เป็นเพราะความไม่พอใจ ยีขี้เหร่แกคิดว่าของบ้านนอกจะสู้คนอย่างฉันได้อย่างนั้นเหรอเดี๋ยวก็รู้ แววตาเมื่อมองเห็นสายตาของครูอักที่มีต่อมิ่งก็ยิ่งทำให้เกิดความเจ็บใจตัวนางเองคิดเข้าข้างตนเองมาตลอดว่าเกิดมาในครอบครัวที่มีฐานะร่ำรวยและคนอื่นย่อมเป็นคนที่ต่ำต้อยกว่านางเสมอรวมไปถึงมิ่งด้วยเช่นกันดังนั้นชายที่นางหมายปองอย่างครูอักก็มีสมควรที่จะต้องตกไปอยู่ในมือของมิ่งเพราะว่าเขาจะเป็นของนางเพียงคนเดียวเท่านั้น ว่ายังไงนะนี่หลานไปชอบพอกับครูอักตั้งแต่เมื่อไหร่กันแล้วนางมิ่งเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรด้วยเรื่องแค่นี้หลานจะกลัวอะไร ดูหน้าตาที่ขี้เหร่ของมันสิใครเขาจะเอาทำเมียกันเล่า ลุงหลานมีนิสัยสันดานเดียวกันตัวกำนันทองเองก็มักจะชอบดูถูกคนอื่นอยู่เสมอ ดังเช่นที่ตอนนี้เขากำลังดูถูกในตัวของมิ่งหญิงสาวขี้เหร่ประจำหมู่บ้าน แต่ว่ามันคอยให้ท่าครูอักอยู่ตลอดเลยนะท่านลุงข้าละเกลียดขี้หน้ามันนักท่านลุงช่วยขับไล่มันออกไปจากหมู่บ้านนี้เสียทีเถิด แววตาพยายามขอร้องให้ลุงของเขาซึ่งมีอำนาจในหมู่บ้านนี้ผลักไสมิ่งไปเสียให้พ้นทางรักของนางถึงขั้นยอมโกหกกำนันทองว่านางและครูอักรักกันแต่ก็มีมิ่งเข้ามาขัดขวางความรักครั้งนี้ ไม่ได้นะพ่อทองห้ามทำการเยี่ยงนั้นเด็ดขาดงั้นแม่ไม่ยอมจริงๆด้วย เราเองก็เหมือนกันแววตาคิดการใหญ่เกินตัวไปแล้วนะหากเธอว่าครูอักเขารักแกจริงๆเขาก็คงไม่มีวันชายตามองหญิงอื่นแน่ๆแววตาและกำนันทองหันขวับไปตามเสียงที่น่าเกรงขามนั้นแถมยังไม่มีใครกล้าขัดคำสั่งอีกด้วย นี่แม่คงได้ยินหมดแล้วสินะหลานมันก็แค่มาขอคำปรึกษาน่ะข้าไม่ทำอย่างที่แววตามันขอหรอก ถึงอย่างไรมิ่งมันก็เป็นคนในหมู่บ้านนี้ แถมมันยังเคยมีน้ำใจทำขนมอร่อยๆมาฝากแม่อยู่บ่อยๆ เรื่องนี้ข้ารู้ดี กำนันทองก็รู้ดีว่าแม่ของเขานั้นรู้สึกเอ็นดูในตัวของมิ่งเป็นอย่างมาก ด้วยนางแม้จะขี้เหร่แต่ก็เป็นหญิงที่มีน้ำใจเอื้ออาทรต่อทุกคน ส่วนแววตานั้นเมื่อเห็นว่าทำอะไรมิ่งไม่ได้ นางก็ทำได้เพียงแค่ทำใจ วันเวลาผ่านไปเรื่อยๆ งานบุญใหญ่ประจำปีของหมู่บ้านก็มาถึง ผู้คนมากมายมาออกันหน้าวัด มีการละเล่นพื้นบ้าน ขายขนม ของทำมือ และเวทีเล็กๆสำหรับประกวดร้องเพลงพื้นบ้าน เมี่ยงจัดโต๊ะขายกะละแมข้าวต้มมัด และน้ำตะไคร้หอม ทำด้วยมือเองทั้งหมด เธอมิได้แต่งตัวสวย ไม่มีเครื่องประดับแพงๆ มีแค่ผ้าซิ่นเก่ากับเสื้อปักมือ แต่รอยยิ้มของเธอคือสิ่งที่ทำให้คนแวะมาซื้อขนมไม่ขาดสาย ไม่ห่างกันนัก แววตายืนอยู่ในซุ้มขายของตกแต่งหรูหรา ใส่ทองเต็มตัว แต่งหน้าจัดจ้าน แต่ร้านของเธอลูกค้ากลับเงียบเหงา ครูอักเดินเข้ามาในวัดด้วยรอยยิ้ม เขาเดินไปตรงแผงของมิ่งโดยไม่ลังเล ไม่แปลกใจเลยนะ ว่าทำไมขนมในร้านของมิ่งถึงขายดีเป็นเทน้ำเทท่า เพราะว่าแม่ค้ายิ้มแย้มแจ่มใสแบบนี้นี่เอง แถมยังน่ารักอีกด้วย อุ๊ย ครูพูดแบบนี้ คนแถวนี้ได้ลือกันให้สนุกหูแน่ ผมไม่สนแล้วล่ะครับ ใครจะลือยังไง ผมแน่ใจแล้วว่าผู้หญิงที่ผมรักไม่ต้องสวย ไม่ต้องร่ำรวย ขอแค่จริงใจ เป็นตัวของตัวเอง เหมือนมิ่งนี่ละ ครูอักหยิบแหวนเงินเรียบๆในกระเป๋าเสื้อ ไม่มีเพชร ไม่มีแบรนด์ใดๆ ทำให้มิ่งนั้นรู้สึกจิตใจตื่นเต้นเป็นอย่างมาก แต่งงานกับผมนะมิ่ง เราจะอยู่กันแบบเรียบง่าย ปลูกผักทำขนม เลี้ยงลูก เรียนรู้กันไปทุกวัน ผมอยากตื่นมาเจอรอยยิ้มของมิ่งทุกเช้า มิ่งตกตะลึง น้ำตาเริ่มคลอเบ้า แต่เธอยิ้มกว้างและพยักหน้า ฉันอาจไม่มีอะไรเลย แต่ฉันมีใจให้กับครูทั้งดวง ถ้าครูไม่รังเกียจผู้หญิงบ้านนาอย่างฉัน ฉันก็พร้อมจะอยู่ข้างๆครูไปจนตาย เสียงปรบมือดังขึ้นจากชาวบ้านรอบข้าง บางคนร้องเฮ บางคนเช็ดน้ำตา แววตาที่ยืนมองอยู่ไกลๆใจหายวาบ ดวงตาเธอแดงก่ำ เธอไม่พูดอะไรนอกจากหันหน้าหนี ทำไมกัน ฉันสวยกว่า รวยกว่ามีทุกอย่าง แล้วทำไมเขาเลือกผู้หญิงอย่างนั้น แต่คำตอบมันชัดเจนมาตลอด เพราะความรักไม่ได้มองที่เปลือกนอก แต่มองที่หัวใจ